มืองรองเราเนี่ยเราก็อยากจะให้การท่องเที่ยวนะเป็นในแนวของเชิงด้านวัฒนธรรมเนาะ เพราะเราอาจจะไม่มีวิวที่สวยที่สุดหรืออะไรที่สุดแต่เรามีสิ่งหนึ่งที่เป็นตัวตนของตัวเอง
ค่ะ
ก็คือวัฒนธรรมความเป็นคนเมืองรอง ซึ่งจุดเด่นตรงนี้ตรงที่ว่าคนเมืองรองกับแพร่เหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยภาษาเดียวกันอะไรเหมือนกันแต่วัฒนธรรมการกินและก็วัฒนธรรมการความเป็นอยู่ต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ เพราะอดีตเมืองรองนี่เคยเป็นจังหวัดลำปางมาก่อน
ค่ะ
เขาเพิ่งแบ่งเข้ามาอยู่แพร่ได้80 ปีนี่เอง เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมต่างๆมันก็จะออกไปทางลำปางครับ
อ๋อ
อืม
อย่างโดยเฉพาะมันก็จะมีตั้งแต่อาหารการกินเนาะแล้วก็วิธีการแต่งกาย
ค่ะ
อะไรอย่างนี้มันก็จะขัดแย้งกับเมืองแพร่นิดนึงใช้คำว่าขัดแย้งนะจริงๆมีคนเมืองรองก็จะมีตัวตนอีกแบบหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะอึดอัดมากเวลาจังหวัดบอกว่าให้นุ่งเสื้อประจำจังหวัดคือหม้อห้อมเนาะ ซึ่งมันไม่ใช่ของบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ของบ้านเราจะเป็นผ้าจกก็จะเป็นผ้าแบบพื้นเมืองเป็นผ้าแบบพื้นเมืองล้านนาเนาะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นวิถีหนึ่งแต่ผมกลับมาคิดทีหลังมันกลับเป็นเสน่ห์ของเมืองรองดี
ค่ะ
ทำให้เมืองแพร่มีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายแล้วก็ไม่ซ้ำกัน
อืม
ครับ ตัวนี้ผมก็คิดว่าการเชื่อมโยงของเมืองรองเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องของการท่องเที่ยวด้านวัฒนธรรมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องวิถีชีวิตของคน
อืม
ก็พยายามจะไม่ make up เมืองรองให้มันเป็นอะไรฮะ เป็นดราม่ามากไปให้ความเป็นวิถีให้คืออยากให้เที่ยวแล้วให้เขามีความสุขไงคนรักนักท่องเที่ยวจะต้องมีความสุขด้วยเนาะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ามาสร้างภาพให้นักท่องเที่ยวไปวันๆหนึ่งซึ่งมันก็เหนื่อยเหนื่อย
คืออยู่กับวิถีที่แท้จริงกับของ
อยู่ที่แท้จริงครับ
ชุมชนอยู่แล้ว
เราพยายามให้เขารู้จักตัวตนเขาเยอะที่สุด
ค่ะ
สิ่งที่กำลังอยากทำก็คือพัฒนาเรื่องความเป็นอยู่กับวิถีชีวิตของการกินและอาหารเมนูแปลกๆโดยที่เราใช้เมนูดั้งเดิมของเขาเนี่ยมาทำให้มันหน้าตาดีขึ้นบ้างรสชาติดีขึ้นเป็นสากลขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เราก็อยากทำให้เมืองรองมีเสน่ห์ในเรื่องนี้มากกว่า
พอจะยกตัวอย่างได้บ้างไหมคะว่าจะมีอะไรบ้าง
ก็ตอนนี้ที่ทำไปแล้วก็มีขนมจีนน้ำย้อยเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็คือ
ขนมจีนน้ำย้อยนี่เมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นขนมจีนที่ทานกับน้ำปลาแล้วก็พริกป่นเท่านั้นเอง
ค่ะ
แล้วทีหลังเขาก็มีการพัฒนาพริกตัวนี้ขึ้นมา
อ๋อ
ก็มาทานกับน้ำปลา
น้ำย้อยก็มีมูลค่าเลยทีนี้
น้ำย้อยก็เลยมีมูลค่าขึ้นมา
อืม
ผมก็เลยไปพัฒนาหลายเจ้านะน้ำย้อยผมก็เอา ตอนนั้นผมก็เอาสื่อท่านครั้งแรกเนี่ยเอาท่านถนัดศรีมาก่อน
ค่ะ
ท่านถนัดศรีมาก็ไปชิมที่บ้านคุณธงชัยเนี่ยนะที่บ้านแม่ลาน มาพอทีหลังมาตลาดมันแน่นมากธงชัยจะปิดประมาณเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง
ไม่ทันแล้ว
เขาจะหมดแล้วไงฮะเขาจะไม่รับแขกก็เลยแนะนำให้ตรงข้างบ้านผมที่ทำอีกเจ้าหนึ่ง พอดีเจ้านี้เขาก็จะเก่งเรื่องพัฒนา product ต่างๆตอนนี้ยอดขายเขาก็เลยเป็น7 หลักต่อเดือนเนาะครับ อันนี้ก็ถือว่าเราพัฒนาสำเร็จไปจุดนี้ผมก็ใช้อาจารย์เผ่าทองวานท่านมาทำ PR ให้นะครับ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็อีกจุดหนึ่งก็พอดีในชุมชนบ้านดอนทรายก็มีบ้านครูอินสมก็ทำให้น้ำพริกน้ำย้อยขึ้น
ค่ะ
ถ้าถามว่าเจ้าไหนอร่อยที่สุดนะฮะมาตรฐานเดียวกันความรสชาติมันจะอยู่ที่คนชอบอีกทีเนาะ
ค่ะ
แต่200กว่าเจ้าเนี่ยถือว่า
ในอำเภอลอง
200กว่าเจ้าครับ
อืม
ถือว่ามาตรฐานโอเคเลยนะเพราะมันมีการแข่งขันในทีมก็จะรู้นะว่า
ค่ะ
ของใครควรจะทำยังไงยังไงฮะมันก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแม้กระทั่งการทอผ้าจกก็เหมือนกัน
นี่คือด้านอาหารการกินค่ะ
ถามว่าทักษะทอผ้าจกที่ดีที่สุดคืออำเภอลอง สามารถจินตนาการละลายได้เป็น infinity ลายไม่สิ้นสุดนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยโบราณถึงปัจจุบัน
อือฮึ
ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของการทำผ้าที่นี่นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เรา และสิ่งที่เราทำให้กับคนเมืองลองอีกอย่างก็คือเรื่องของ การรู้จักตัวตนให้ชัดเจนขึ้น ที่นี่เราจะมีงาน เชิงประเพณีนะฮะเราจัดซ้อนเป็นงานประเพณีดั้งเดิมก็คืองานนมัสการพระธาตุ ศรีดอนคำคือพระธาตุแม่อ้อนะฮะเคยไปชมมาหรือยังฮะ
ค่ะ ค่ะ
ศรีดอนคำไปดูมาแล้วนะฮะครับ
เหมือนเมื่อสักครู่ค่ะ
ตรงนั้นปีหนึ่งเนี่ยเขาจะมีสมัยโบราณจริงๆคนทั้งอำเภอ 2-3 อำเภอที่ฝั่งนี้นะฮะ
อืม
ก็จะเดินทางมานอนที่นี่คืนหนึ่งเพื่อที่จะมากราบไหว้พระธาตุศรีดอนคำเพราะตอนนั้นรถมันไม่ดีเนาะ
ถนนไม่ดีเดินมาลำบากอ๋อ
เพราะก็มาทางเรือไม่มีรถไงฮะคนก็จะเดินกันมาเป็นวันๆแล้วก็มานอนที่วัดกัน นอนที่วัดก็ไม่มีที่พอนอนเขาก็จะไปนอนกับหมู่บ้านที่ใกล้ๆวัดทั้งหมด
ค่ะ
มันก็ได้ให้ชุมชนที่นี่จะต้องมีที่นอนบ้านหนึ่งประมาณ 7-8 ที่
เพื่อรองรับ
เพื่อรองรับมันก็เหมือนกับว่าเราก็เลยเอาจุดที่เป็นจุดแข็งว่ามาทำโฮมสเตย์กันไหม เพราะเราก็มีวัฒนธรรมการรับแขกมาก่อนแล้วเนาะแต่ก็เปลี่ยนนิดหนึ่งให้มันดูหน้าตาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม อืม อืม
ลองมาทำดูมันก็ได้ผลพอสมควรนะเราอาจจะไม่ได้รวยกันมากแล้วก็มีแค่2ห้องเนาะ
ค่ะ
เราก็อยากจะให้เขาทำแบบให้เขาไม่ลำบากมากนะครับครับให้เขาลงทุนพอเขาทำไหวได้ครับ
อย่างการสนับสนุนเรื่องผ้าตีนจกอย่างเงี้ยค่ะมีด้านไหนบ้างคะสนับสนุนด้านการผลิตผลิตช่างรุ่นใหม่หรือ สนับสนุนการสวมใส่ในชีวิตประจำวันเราทำอะไรบ้าง
ครับอันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการตลาดเนาะ
ค่ะ
ผลิตมาสวมใส่ไงก็คือเขาเต็มอัตราหมดแล้ว
อืม
ทีนี้จะทำไงเขาได้ขายนะครับ ตอนนั้นผมก็ไปเปิดตลาดที่กรุงเทพก่อน เพราะว่าถ้าผมเปิดที่นี่ยังไงผมก็ไม่ดัง เพราะมันก็จะเป็นตลาดเล็กๆอยู่ในวงแคบๆมันเหมือนกับคุณพ่อเป็นคนจีนนะสอนบอกคุณต้องขึ้นไปที่ยอดเขาแล้วก็รินน้ำลงมาน้ำจะไหลมาทั่วหมด
อืม
ผมก็เลยไปที่กรุงเทพไปเปิดตัวที่กรุงเทพ ก็ไปเปิดตัวตอนสมัยนั้นก็ที่อะไรนะ สุขุมวิท จำชื่อละห้างไม่ได้เครือเดียวกับพารากอนนะก่อนฟัดฝั่งพารากอน
เป็นบัวเทียเหรอคะ
ก่อนเอ็มโพเทียฮะตรงข้ามกัน
อ๋อ
ตรงข้ามเอ็มโพเรียม
เอ็มโพเรียม
อ๋อ
เอ็มโพเรียม
เอ็มโพเรียม
ค่ะ
<chuckles>
เปิดที่
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะเปิดที่เอ็มโพเรียมเอ็มโพเรียมแล้วก็มาคิงพาวเวอร์แท็กฟรี
อืม
อ๋อ King Power ด้วย
แล้วก็ก้าวตอน นั้นตอนยุคแรกๆที่เราทำผ้าราคาไม่แพง
อืม
ไปขายให้ห้างคาฟูเนาะ
อืม
คาฟูเมื่อก่อนมันมีอยู่
อืม
45 สาขาทั่วประเทศไงฮะ
อือฮึ
มันก็กระจายก็เลยทำให้สะพัดขึ้นมันก็มีการหมุนเวียนของผ้า
อืม
ถามว่าเขารู้ผ้าซิ่นหรือไม่ใช่ผ้าซิ่นคือภาพหน้าตาที่เราไป นี่หลานสาวที่ดูแลที่นี่อยู่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปเชิญป้าเขาไป
ได้ได้อ่า
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่การกระจายตลาดแล้วเราก็จัดอีเวนต์ต่างๆโดยที่ สมัยก่อนเอาเสื้อผ้าไปให้นางสาวไทยใช้ประกวดนางสาวไทยบ้าง
อือฮึเขาแบบ
งานระดับชาติเราใช้ผ้าพื้นเมืองของเมืองรอง
ไปสนับสนุนให้ใส่เลย
ไปสนับสนุนครับ
ตอนนี้ช่างฝีมือพระช่างทอค่ะในจังหวัดมีอยู่เยอะมากน้อยแค่ไหน
ครับ เยอะฮะในช่วงอำเภอรองนี่มีอาชีพที่สองคือทอผ้าไง
อ๋อเป็นอาชีพที่สอง
อาชีพ
อาชีพที่สองก็เลย ที่นี่สาวคนเด็กที่ทอผ้าที่นี่เป็นอายุตั้งแต่ประมาณ ชั้นประถมสี่ก็ทอเป็นละ ถ้าเขาอยากจะทอ
ก็คือ เป็นรุ่นสู่รุ่นตกทอดกันเอง
รุ่นสู่รุ่นตกทอดกันฮะมันเป็นลักษณะของ แม่สอนลูกเพื่อนบ้านสอนเพื่อนบ้านสมมติผมจะขยายกิจการผมเนี่ยอยากจะได้คนทอผ้าสัก10
ค่ะ
คนผมไม่ต้องไปนั่งสอนหรอกฮะ
ก็มีอยู่แล้วค่ะ
ผมก็บอกให้คนให้นางกอที่ทอของเราอยู่เนี่ย
อืม
ไปหาเพื่อนมาให้หน่อย นางกอเดี๋ยวเขาไปหานางขอนางคอที่อยู่ข้างบ้านเขานั่นแหละ
อือฮึ
แล้วใครเป็นคนสอนทราบไหมฮะนางกอเป็นคนสอน
อืมก็ถ่ายทอดกัน
ถือว่า
เพราะฉะนั้นที่นี่จะไม่มีป้ายห้ามถ่ายรูปถ่ายผ้านึกออกไหมฮะ
ค่ะ
เราจะห่วงก๊อปปี้ยังไงเราก๊อปปี้ชาวบ้านไม่ได้หรอกเพราะเขาข้ามบ้านกันมาดูเขาก็ถ่ายไปได้
อืม
มันก็กลายเป็นวัฒนธรรมอีกแบบหนึ่งที่เป็น
แล้วแต่ฝีมือใครที่จะละเอียดดีกว่ากัน
เอื้อกัน และแต่ฝีมือใครใครดีก็ใครอยู่ได้อะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นการพัฒนาเนาะ
นะคะ ค่ะ
ทุกคนก็แข่งขันว่าทำไมเธอสวยกว่าฉันฉันต้องสวยกว่าเธออะไรเงี้ย
ได้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง อืม
อันนี้มันก็เป็นแนวที่จูงใจให้คนอยากทอผ้าขึ้นครับ
ค่ะ
ครับ
อยากให้สรุปฝากอะไรไหมคะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชื่อมโยงกับทางด้านวัฒนธรรมของจังหวัดแพร่ค่ะ
ครับก็อย่างตอนนี้ตั้งแต่ทททมาอยู่ที่นี่ก็ทำให้คนมาเที่ยวที่นี่เยอะขึ้นนะครับ
อืม
โดยเฉพาะเป็นคนไทยเที่ยวไทยและผู้สูงอายุเนาะซึ่งมันก็ตรงกับเป้าที่เราต้องการเลย
ค่ะ
เราก็ต้องการประมาณนี้ฮะว่านักท่องเที่ยว ซึ่งทะลักจากน่านบ้างอะไรบ้างอะไรครับผมว่ามันก็โอเค
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้สึกว่าอำเภอรองเดือดร้อนตอนโควิดนะฮะ
อือฮึ
เพราะเมื่อก่อนเราไม่เคยมีนักท่องเที่ยวเลย
ไม่กระทบอะไรเหมือนเดิม
ฮะ แต่พอช่วงโควิดกลับมีคนที่
คนไว้วางใจที่จะเข้ามามากขึ้นว่าที่นี่ดูปลอดภัย
ใช่ครับ ใช่ครับเขาก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นเมืองที่อาจจะสดอยู่หรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ระยะห่างดีด้วยค่ะ ค่ะ
อืม
ประมาณเนี้ยครับ ก็ถ้าจะให้ฝากก็ฝากเชิญชวนนักท่องเที่ยวไทยทุกท่านที่อยากจะมาเสพเรื่องวัฒนธรรมความเป็นท้องถิ่น
อืม ค่ะ
ค่อนข้างจะชัดเจนและเป็นตัวตนเนี่ยก็เชิญมาที่เมืองรองได้ครับ
อืม
อืม
ครับ
อยากให้พูด